โอเค
นี่มึงฝาก stream ไว้เหรอ อ้าวแล้วคนอื่นจะเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย จริงใช่
โอเค
อืม
ใครอ่ะ
รำคาญมากเลยโอ้ได้ยินอะ
รำคาญมาก สิ่งที่ผมต้องการคือ noise cancelling
ตัดอะไรตรงนี้ ฮะ
ผมต้องการการแบบต้องเงียบที่สุด ฉะนั้นเนี่ยเราวันนี้เราจะมีเกมบิงโกเรากลับมาอีกแล้ว
บิงโกรอบนี้หยงจะไม่มีอะไร ว่าให้พี่เลย พวกพี่ก็เขียนกันเองค่ะว่าจะเป็นคำถามหรือว่าคำสั่งก็ได้ สิบหก เลขค่ะ คนละ สี่ จากพี่แล้วก็ สี่ จากทีมงาน ระหว่างที่พี่เขียนนะคะ พี่จะต้องบอกคนดูชาวเน็ตจะรู้แล้วแต่อีกสองคนไม่รู้
ฮะ
เราจะตัดเสียงรอบข้างออกค่ะพี่
มา
อัญเชิญเลยค่ะ อ้าวโซนี่
อ่ามา
อ่า
Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน X Mark
ไม่เหรอ